คุณปันเทพชวนฉันไปปันจักรยานก็ดีเลยไม่ใช่เหรอวะปีกับผีอะไรอ่ะฉันขายจักรยานไปแล้ววะดิอ้าวแล้วทำไมแกไม่ปฏิเสธเขาเล่าเฮ้ก็ฉันคิดไม่ทันอ่ะดีสมน้ำหน้าแกจะได้รู้สับ้างผลของการคิดน้อยเป็นยังไงหลบไปแกบัง ฮัลโหลพี่ทงนะจักรยานผมหายวะ่ะอ้ยมันจหายไปได้ไงพี่แล้วพี่จอดที่ไหนอะก็เาเมื่อคืนผมปั่นมาจอดหน้าร้านอะแล้วาขากลับมันหน้าไปส่งผมอะปันดีนึกนึ้คือได้ก็เลยกลับเอาอะแต่มันไม่อยู่แล้วอะเฮ้ยสงสัยคงมีใครเขาปั่นไปมั้งพี่เดี๋ยวเขาคงปั่นมาคืนแหละหมันปั่นเอาไปมันคงปั่นกลับเอามาคืนหรอกนะไม่รู้อะ เดี๋ยวผมไปแจ้งตำรวจไว้ก่อนดีกว่าเฮ้ยพี่พี่พี่อย่าเพิ่งแจ้งความเลยพี่ทำไมอ่ะก็ถ้าเกิดพี่แจ้งความไปแล้วพี่ไม่อายเขาไหมวะอายเรื่องอะไรวะก็พี่เคยเป็นตำรวจไงแล้วมาโดนขโมยซะเองอ่ะไม่อายไงพี่เออจริงวะอย่างนี้พี่ใจเย็นๆหรือผมช่วยหานะเดี๋ยวมันก็กลับมานี่เฮ้ย ตอนนเด็กๆคุณเหมียวชอบเล่นไม้กระดกอะครับแรกๆก็ชอบแ่ละค่ะแต่หลังมาก็ไม่มีใครเล่นด้วยเลยอ่ะทำไมอ่ะเพื่อในห้องสามคนนั่งฝั่งนั้นยังเอาเหมียวไม่ขึ้นเลยอะค่ะแต่ตอนนี้ชอบแล้วค่ะ นี่ปาเทาพอยากไปดูห้องเรียนข้างในไหมครับผมพาไปทัวร์ดีไหมครับได้ค่ะไปครับนี่ไงครับพี่ห้องที่ผมกับเหมียวคเคยเรียนด้วยกันผมมาน,นั่งตรงโน้นครับพี่ส่วนที่เหมียวมนนานั่งตรงนี้เลยนี่ โต๊ะก็ยี่ยังเล็กเหมือนเดิมเลยอ่ะก็แง่สิแกนั่งคนเดียวก็เต็มโต๊ะแล้วมะไอ้ทอยพี่รู้ไหมตอนเด็กๆนะถ้าใครได้ทำเวงกับไอ้เหมียวเนี่ยโคตรโชคดีเลยททำไมอ่ะเพราะเด็กทุกคนเนี่ยต้องยกก้าอี้ไปไว้บนโต๊ะเด็กสองคนนะพี่ยกก้าอี้หนึ่งตัวแต่ไอ้เหมียวเนี่ยยกคนเดียวสบายม่แกล้อฉันหรอป่าวฉันจะบอกว่าแกแรงเยอะแกจะบอกว่าฉันอ้วนก็พูดมาเหอะไม่ต้องอ้อมค้อมและที่ฉันอ้วนนะ ก็เป็นเพราะแกนั่นแหละหลอกฉันไม่กินขนมปังสังขยาร้านแกฉันถนึงอ้วนไงไอ้เพื่อนเลว